ต้องสอบ
ติดเตรียมอุดม
ให้ได้เลย เย้
สวัสดีครับพบกับพี่ปานนะครับ วันนี้วันที่ สิบ ธันวาครับ อยู่กันที่พารากอนนะฮะ เป็นบรรยากาศการติวเข้าเตรียมอุดมแบบเข้มข้นเลย บรรยากาศความลงความรู้ทุกอย่างเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปชมกับพี่ได้เลยครับ ไปเลย
ถ้าเกิดเป็นเรื่องสมดุล เขาจะออกสมดุลการหมุนนะฮะสมดุลการหมุนต้องเกี่ยวกับใครลูก
คือต้องต้องพูดว่าเพื่อนอะชวนมาติว แล้วก็หนูอะเป็นคนที่จะเข้ามาติวเตรียมอยู่แล้วด้วย แล้วเพื่อนชวนมาติวก็เลยแบบว่าพากันมาติวเตรียมค่ะ
มันเป็นโอกาสสุดท้ายครับที่ได้มาติวก็เลยมาติวครับ
มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ เป็นการเตรียมตัวขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ก็บรรยากาศวันนี้นะครับโอ้โหเป็นไงครับนี่หลังเลิกนะครับก็ยังมีน้องเข้ามาพูดคุยนะครับคุยกับน้องๆหลายคนเนี่ยก็หลายคนมีความมั่นใจและในส่วนของที่เป็นเคมีนะครับดีมากๆนะครับสุดยอดแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยยังมีพลาดอยู่บ้างนะครับยังจำตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้น้องๆไปเก็บให้ละเอียดเลยนะเอาให้ได้เพราะว่าเคมีเนี่ยพี่ว่าน้องๆทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับที่จะสอบเข้าสนามเตรียม
รู้สึกว่าต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นมากๆค่ะ ด้วยความที่หนูเรียนกับพี่เขาอยู่แล้ว ก็รู้สึกชอบทุกวิชาเลยค่ะ รู้สึกว่าได้ความรู้ขึ้นเยอะมากค่ะ แล้วก็สนุกมากๆ พี่ๆน่ารักมากๆเลยค่ะ
ได้ทวนความรู้ที่แบบเรียนพิเศษมาค่ะ ได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็ได้รู้จุดบกพร่องของตัวเอง
น้องรู้หรือเปล่าว่า อีกไม่นานระบบ
น้องกวางเจานะฮะปีที่แล้วที่สอบเตรียมอุดมด้วยได้ที่หนึ่งแล้วก็ไปอยู่โรงเรียนกำเนิดวิทย์เอาพี่ขอแบบหลักๆเลยนะ
ช่วงสามเดือนก่อนสอบ
อ่าสามเดือนเน้นอะไรบ้าง
เป็นวิทยาศาสตร์กับอังกฤษ
จะบอกน้องยังไงดีว่าเราจะรับมือให้รอดยังไงกับข้อสอบเลข
สำหรับผมผมก็เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปก่อนเลย
สแกนก่อน
ทำข้อไหนก่อนได้ก็ทำไปเลยครับ
มีรุ่นพี่ ที ยู แปดห้า หนึ่งคนนะมาเป็นเหมือนกับให้อวยพรน้องให้กำลังใจหรือ
สวัสดีค่ะฟ้าใสนันทพัฒน์ทองใสค่ะจากศิลป์คำนวณค่ะเตรียมอุดมก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วก็อยากให้น้องๆเต็มที่บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะอะไรที่คิดว่าตัวเองยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่แน่ใจในเรื่องไหนก็ขอให้เต็มที่กับเรื่องนั้นเอาไว้ค่ะ
โอ้รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่มาเจอน้องๆนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้ให้เนื้อหาความรู้นะครับแบบแน่นๆเลยนะครับ
น้องครับจบกันไปเรียบร้อยนะครับกับความรู้เต็มๆเทคนิคโดนๆนะกับงานติวเตรียมวันนี้แต่ใครที่พลาดแบบว่าไม่ว่าจะแบบออนไลน์ onsite แบบพี่ไม่ทันน่ะอย่าเพิ่งเสียใจไปเว้ยหรือคนที่ไม่ได้มาบอกก่อนเลยว่าความรู้แน่นๆทุกอย่างที่จะเอาไปใช้ในการเอาตัวรอดในการสอบเข้าเตรียมพี่ๆเตรียมมาให้หมดแล้วนะครับในคอร์สสอบเข้าทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราไปใช้ให้เป็นประโยชน์ไปติดตามไปรีบลงไปรีบสมัครแล้วใช้มันพาให้เราพิชิตเตรียม ที ยู แปดหก ได้ตามที่ตั้งใจครับขอให้น้องๆทุกคนของพี่โชคดีในการเตรียมตัวสอบคิดฝันอยากได้โรงเรียนไหนขอให้ติดได้ตามที่ตั้งใจครับผมโชคดีครับ